อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวอันใหม่นะคะ เป็นแบบใหม่นะ เป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะคะสองอันนี้สัมผัสยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราหุงข้าวกันก่อน กดที่ตรงนี้ ตึ้ง นี่ ให้เป็นไฟเป็นสีแดงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้กดอันนี้เพลงเขาก็จะขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีไฟเนาะ เมื่อเรากดสัมผัสปุ๊บ ไฟมาแล้วค่ะ เปลี่ยนเพลงได้ด้วย นี่ พอเราหุงข้าวเสร็จนะคะ กดตรงนี้ลงหนึ่งทีตึ้ง ตรงนี้จะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวแล้วเราก็ เปิดออกมา เย้ หุงข้าวเสร็จแล้วค่ะ